นั่นเตี๋ยเฮ้ยอันนี้
มองเอา
<laughs> ได้พอคีบพี่เส
พูดแล้วไม่ได้ ภาค
โอ้ยพุ่นอยู่ในรูปอ่ะ
ไม่ได้ลบ
โอ้โห
ขึ้นมาแข้งก็บ่ได้ที่จวดจวด
เบิ่งครับ ปลูกอ้อยอยู่ในภู มันเอายากตำไหนครับเอาอ้อยนะ โอ้นะ โอ้พอดีเลยครับมาเบิ่งหน้างานพ่อ นี่ ทางลงไปนั่นก็เป็น หูน้ำเนาะ เป็นนี่เป็นคลองน้ำไป
บอง
บอง โอ้นะป๊าด
สไลด์บ่นี่ล้างมือนี่
หน้างานโหดขนาดครับ นี่ครับอ้อยในผู้อีทำนองนี่แหละครับ ขึ้นขึ้นลงลง
เก็บไล่ขาง
รถไอ้รถเฮายืนใส่เอ้ยรถไอ้ วันเพิ่นยืนใส่
ยี่นี่
ยืนเนี่ย โอ้ยืนเอียงเอียงเสีย แล้วคีบขึ้นน่ะ
เทียบเป็นมันทั้งที่แล้ว
คิดสภาพเอาครับรถเผาเดียวแล่นลงไปคีบ ช่วยไปไว้รถช่วยแล่นขึ้นมาบัดนี้โอ้ตาย
เอาย่ำลงกับไปพี่แล้ว ทางล้ำแลนไปพุ่นเอาได้แล้วก็ขึ้นมาแล้วพุ่น
<laughs> แล่นวนเล่นปะ
แลนพุ่น
โอ้แล่นมั่วคือรถสองเผาบ่ได้เลยเนาะ
เป็นทางเดียวเทียบได้แล้วก็มาว่างว่างแล้วก็หันเอาตั้งรักเลยขึ้นมานี่ขึ้นมาจั่งสิบ่ได้เด้พี่จัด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 ต้องขึ้นในตีนโพ่นมานี่
ต้องเบียดเบียดพ่นอยู่ตัวนี้ติ
เดี๋ยวโพ่น
ปาดอ้อย
ขึ้นมันเติงหรอเบ้
อ้อยจักปีแล้วนี่ <laughs> เคลื่อน มุนเอเล่อยู่ข้างใน เพิ่นตัดเอาบ่นั่นซุมมันมุนมุน ตัดสดเลยติหรือจูด
จัดสดนะ
คนงานเพิ่นจักคนพ่อ
7-8 คน พุ่นเมื่อเช้าขึ้นโอนเมื่อนี้ขึ้นทั้งพุ่นฟัง
เบิ่งครับพี่น้องหน้างานนี่แหละครับผมตันละ70 บาท <laughs> โอ้ ได้ยากอยู่ครับ รับจ้างแม่ผู้
ที่มาไล่นี่แจ้งแจ้งมา
อ้อยก็มาว่างอ้อยก็ว่างไปไล่เนียนปะ
ว่างเวลานี่
โอ้ยว่างรถเอียงเอียง
กำเทละกำก็ไปว่างหมุงเวียด
<laughs>
เขามากำเทละกำก็ไปว่างหมุงเวียด
มวนกุบ คุณครับหน้างานมีน้ำมวนพ่อข้างล่าง โอ้เป็นมีบักเหลือมเลยวะ <laughs> มันหกขนาด
เนี่ยเบิ่งอ้อย
โอ้โห นี่แหละเต้ ใหญ่ไปน้ำมันเลยแล้วเอ๊ะ ไม่หนาไผเป็นหนาไผเลย ลมไปทางไหนตัดไปทางนั้นเลย
เป็นว่าหาเนาะ
โทษโทษโทษ ให้ดูหม้อหาเอาเลยเต้
เดี๋ยวดอกไม้มาหาเอา
<laughs>
จะเพื่อรถขีด
ครับ ก็กำลังสิคำครับผมอันนี้เพิ่นจงไว้ให้ตินี่
เออจง
โอ้ตันละเท่าไหร่คุยกันนะเพิ่น
พูดกันครับไอ้อ่อนรถ
โอ้
อ่อนแล้วว่าจงไปให้ยุ่งเลย
<coughs> เบิ่งครับอ้อย มันล่มทับกันอ้อยเนาะไอ้แง่มเนี่ย แต่ว่าตัวนั้นมันยังพ่อไข่ครับแต่ว่าอันนี้แหละครับผม มัน
ลงไปข้างบน
พันกันอยู่เนี่ยได้ดึงออกหมดแล้ว
เราได้แล่นถึงที่
โอ
ยกสูงก็บ่ได้ที่
้ สุดยอดเลยว่ะ
แข้งเบิดหลังนี่
นี่ครับ ลาดเอียงนะครับเนี่ย ประมาณ30 องศา พุ่น อยู่ในรูปก็ยังมีอยู่ครับเบิ่งโอ้ อยากพามาเบิ่งหน้างานโหดๆเด้เนาะ แต่ว่าหักค่างานเสียววบครับ มาเบิ่งคุณปูเฮา5203มารับงานโหดๆเท่าเดียวนี่คือสิ มวนกุ๊บครับพี่น้อง พูดนะ โอ้โหได้ยากครับ หากินได้ผู้ได้ยาก พอดีก็มาซอยเพิ่นครับเสียอ่อน
เอาแล้วก็ต้องถอยต่างลำแล่นขึ้นไปลองลิฟต์
ต้องขึ้นตรงๆนวรถเท่าเดียว แล่นไปมั่วในฟรีเล่นวะ
ที่
<laughs>
จัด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 
โอ้โหพูดนะ เดี๋ยวถ้าแปลงนี่แปลงเดียวมันบ่ว่า
เดี๋ยวตอนนี้หรอ มา40 ตัน
2-3 มือก็แล้ว โอ้ยงานเสียวบก็2-3 มือคือกันครับ บ่ได้มาเบิ่งดอก <laughs> โอ้เสียดาย
แล่นมานี่ก็ลกไปนี่ก็บ่ได้เด้ต้องไปที่
เดี๋ยวผมถ้ารับงาน นี่
มองหินดังๆ
โอ้คือโหดแต่ว่า
เยี่ยม
ลางคนเขาเจ้าเพิ่นบ่มารับงานแบบนี้เลยได้ครับเนี่ยรถเชียบ เพิ่นเรียกงานได้บางคน เพิ่นว่ามันเอายากก็เบิ่งสภาพ หน้างานที่แหละครับพุ่นน่ะ ขึ้นลงลงอยู่เพราะปานนั้นครับ สุดยอดสุดยอด ไปนี่ก็พาพ่อมาเอารถกระบะครับ จอดที่นี่เอารถชีพไปชีพอ้อย มันเฮียอยู่นั่นให้เพิ่นครับเอาสุดยาฝากไว้ใส่พ่อ รถชีพเฮา
ว่านี่ละคน
จอดไว้พุ่นน่ะ
ข้างหน้าผมจอยเพิ่นนอนอยู่ฝาป่าคน
โอ้นี่ครับปลูกหยังก็งามครับดินในภู นี่ข้าวโพดกล้วย ทางพุ่นก็สวนกล้วยป้าดสวนอ้อยผู้ใดคือเลียหลายแท้
ของพญา
เพิ่นจงไว้ปลูกบ่ โอ้ สุดยอดครับไปครับผม ค่ำแล้วเดี๋ยวไปเห็นหงแล้วรถมอไซค์ผมยังบ่มีไฟตา นะครับ ไปครับทุกท่านเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันไหมครับผม โอ้อยากพาพี่น้องมาเบิ่งหน้างานโหดๆกะ บ่มีโอกาสมาเลยครับ บ่มีหม่องฟิวเลยผม ช่วงนี้คือเร่งครับโรงงานก็สิปิด เสียอ้วบเพิ่นก็เฉียวเอาอ้อยออกครับแต่ว่าสิแล้วท่านอยู่แล้วครับของเสียอ้วบ ผมก็เลยเป็นอันว่าบ่ว่างเลย หลายๆกรณีครับผมพลาดช็อตเด็ดพลาด โอกาสไปหลาย ว่าผมก็ยัง บ่ทันได้ เข้ารูปเข้ารอยครับเดี๋ยวให้ผมรับจ้างเพิ่นไปก่อน เดี๋ยวปีหน้าฟ้าใหม่ก็จังค่อยว่ากันครับ อนาคตจะเป็นไปจั่งใด ปีนี้มันก็ จำเป็นครับผมก็เลยเฮ็ดงานหาเงินไปก่อน นะครับผม มันก็ยังเอาหยังแน่นอนบ่ได้ครับ เดี๋ยวให้ผมไปก่อน ไปครับผมกลับบ้านครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ